ได้อยู่ดีอยู่ อุ๊ย ตัวนี้ใช้ได้นะ อุ๊ย อุ๊ยเอาอีกแล้ว กัด โอ้ตัวนี้ไซส์สวยนะวะ ขาวไปหมดแล้วนะ <laughs> นะฮะตามหาแต้มต่อไปกันดีกว่า ไม่ให้ไม่ส่งแล้วรอบนี้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับนานาตกปลาทุกท่านวันนี้มาพบกับผมในช่อง TUL Fishing เช่นเคยนะโดยวันนี้เราจะมาตีปลาช่อนข้างทางนะโดยใช้นี่เป็นคันสไลด์เหมือนเดิมนะนี่เป็น Purelure 2-8 นะแล้วก็รอกเป็น Kasking zephyrs นะ สาย PE 0.6 นะนี่ตะกั่ว 1.75 กรัมแล้วก็เบ็ดเบอร์ 1O นะไป วันนี้ก็ออกหมายค่อนข้างสายแล้วนะ ประมาณเกือบ7 โมงละเมื่อคืนฝนตกหนักด้วยแหละก็ไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะน้ำจะขุ่นอะไรหรือเปล่า โดยมาเป็นเกมเล็กๆนะหาปลาเกลือนะมีออเดอร์ปลาเกลือก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าหมายก็ล่องเล็กๆกับหมายเดิมนะที่บึงพระ ไปลุยตามหาแต้มแรกกันดีกว่าไม่รู้จะแห้วหรือเปล่านะไปลุย วันนี้ก็จะไม่ใช้ถุงมือนะเพราะว่า บางทีมัน ถุงมือมันใหญ่อะที่ผมใช้อะมัน บังมันก็จะไม่ค่อยเห็น ช็อตกัดหรือบางทีการ cast เหยื่อไอ้ตรงเนี้ย ที่มันยื่นออกมามันก็จะทำรูดสายทำบางทีก็ทำให้สายฟู่ได้นะ แต่น้ำใสมากเลยนะตรงเนี้ย เซ็ตก็เอาพอตึงๆเหมือนเดิม เพราะไม่ได้ใส่ถุงมือ ตีเบี้ยวตีอะไรไม่รู้เลยนะ จูนสักหน่อยนะ เห็นได้ชัดเลยว่าน้ำเยอะขึ้น โอ้ปลาเพิ่งพุ่งออกไป ว่าฝนตกหนักแล้วเนาะ เข้าใจได้เลยว่า หลุดไปแล้ว ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โดนแล้ว โดนแล้ว เอาเหยื่อไปกินซะแล้ว ยังอยู่อยู่เลย เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อกัน ไหมเห็นไหม ในการขยับอยู่ตลอดเลยเนาะ เห็นไหมใหญ่นะเนี่ยตัวเนี้ย ใช้ได้อยู่ดีอยู่ อุ๊ย ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ประมาณอุ๊ย โอ้โหหลุด ไม่น่าเล่นเยอะเลย โอ้ย เนี่ยตอนนี้ใสเจ้าไม่มีปลาเลยเว้ย เอาเหยื่อไปแล้ว น้ำใสๆก็พุ่งนะเห็นเลยนะ ตัวเล็กเห็นไหม เนี่ยตัวแค่นี้แน่เลยที่มันหลุดอ่ะ นี่ แต้มแรกมาแล้ว <laughs> วันนี้ตัวนี้บาดแผลชะกันอาจจะต้องพักไว้ก่อนนะ นี่ไม่แห้วนะครับ กูดตามหาแต้มต่อไปกัน อู้ใหญ่ด้วยตัวเนี้ย พอแต่มองอื่นอยู่ อ่อนนะย่ำแย่เลยอะฝีมือเนี่ย อ๋อตัวเล็กอีกแล้ว เนี่ย มันก็เหมาะกับคันเล็กนะแต่ยังไม่ได้แต่ขนาดคันเล็กๆกับคันใหญ่จะได้ น้ำมันตื้นนะแต่มันก็น่าจะมีสักตัวสัก 2-3 ขีดบ้างแหละ ขยะลอยเต็มหมดเลย หลุด อีกแล้ว ขนาดตัวจิ๋วนะเอาคันเล็กไปเล่นกับมัน นี่ให้ปลามันได้สู้บ้าง หลุดอีกแล้วไปแล้วน่ะ ดูดิ อันนี้ตกใจใช่นะ อยู่หน้าอีกตัวอยู่นู่นอีกตัว ตัวนี้น่าจะ 3-4 ขีดนี้อ่ะ ก็มันไม่กัดทำไงได้ อ๋อนี่อีกตัวไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เนี่ยขยับนิดเดียวนี่คือพุ่งหนีไปแล้วอ่ะ อย่างเมื่อกี้ที่เหยื่อตกลงไปอ่ะพุ่งหนีไปแล้วนะ กัดเหรอ ไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะติดได้ไงวะ เอา
ติดได้ไงวะ เอา
เอา อ้าว เนี่ยลอยอยู่ตัวหน้า เมื่อกี้มันกัดแล้วผมยกเบ็ดขึ้นพอดีนะ อ้าว อะไรวะเนี่ย ไปไหนล่ะเมื่อกี้ยังลอยอยู่แถวนี้เลย อ๋อยังอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อุ๊ย ตอนนี้ก็ ห้าวจริงหลุดจากบนบกเมื่อกี้ เอาเบ็ดมาหย่อนใส่ตรงหน้า กัดเลยอีกอ่ะ แบบเพิ่งหลุดจากบนบกลงไปเมื่อกี้นะ แล้วมันลอยอยู่ตรงที่กับที่อ่ะมันก็เลยเอาเบ็ดลองหย่อนตอนแรกว่าจะเกี่ยวข้างดูนะ มันกัดอีกอ่ะดูดิเนี่ย ถ้าไม่มีคลิปนี้ใครจะเชื่อ ไซส์2 ขีด 3 ขีดเนี่ย แจ๋วตาหาแต้มต่อไปครับ ไอ้มันมีตัวที่ตกใจตอนแรกตัวนั้นน่ะ ใช้ได้นะ นี่ นี่ โอ๊ย ดีนะไม่โดน ปล่อยนะตัวเล็ก ตัวนี้ใช้ได้นะ ดำขึ้นไงวะนะ อือหือ นี่แจ๋วเลย เนี่ยเมื่อกี้ก็จะทำอย่างนี้นะ ตัวนี้นี่3 ขีดมีกว่าเกือบ4นะ แจ๋วดู แต่ก็ยังว่าน้ำมันก็น่ากินนะขยะลอยเต็ม ก็ พอได้ ไปฮะตามหาแต้มต่อไปกัน จะได้นะไป อุ้ย อุ้ยเอาเดี๋ยว ใช้ดีอีกแล้ว ก่อนก่อน เดี๋ยวนะอุ้ย โอ้โหสูงด้วย 3-4 ขีดเอาอีกแล้วนะ ฮึบ อู้ตัวนี้ใหญ่ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก อึ๊บนี่แน่อุ้ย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 จับตัวดีกว่านี่ อึ๊บนี่ ว้ายตะขอเกือบเกี่ยว เป็นไง โอ้โห บอกแล้วมันต้องมีนะ เลอะอีกแล้ว ดูความยาวได้นะเนี่ย นี่ขนาดกล้องเลนส์มุมกว้างนะเลนส์วายนะเนี่ย เดี๋ยวลองปรับเป็นเลนส์ปกติให้ดู เกือบศอกนะนี่ ประมาณ4 ขีดถึงครึ่งโลได้นะนี่ แจ๋วเลยอุ๊ยนี่ แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้นะจากที่แห้วตัวแรก แจ๋วครับ ไปฮะตามหาแต้มต่อไปกันเนี่ยเทียบความยาวได้เลยนะ ไอตัวเมื่อกี้นะแล้วดูตัวที่ได้อีกตัว ยาวกว่ากันโอ้โหเยอะเนี่ยหัวก็ยื่นออกมาเลย นะเป็นไง จากเหยื่อ หนอนยางหางคู่นะนี่ นี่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 แจ๋วไปฮะ ตามหาแต้มต่อไป กัดเหรอ ยังขึ้นอยู่ยังขึ้นอยู่ กัดแล้วคุดเหรอ เบรกลั่นเลยนะเมื่อกี้ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ กัด โอ้ตัวนี้ไซส์สวยนะวะ ดูปากเลย ดูแค่ปากนะ หนึ่งสองสามฮึบ เนี่ย ตอนนี้ก็ ให้ดูไซส์ได้เลยนะ ใหญ่ ใหญ่กว่าทุกตัวที่ผ่านมา ใหญ่กว่าไอตัวรองอีกนะ นี่ เทียบได้เลยอ่ะ ตัวเนี้ย ยาว ก็เกือบศอกนะยังไม่สองประมาณ5 ขีดเหมือนเดิม แต่ไอตัวใหญ่ที่สุดเมื่อกี้นะ สั้นกว่าหน่อยผอมกว่าหน่อยตัวนี้อ้วนกว่า เดี๋ยวดูนะให้ดู นี่เลนปกตินะ ใช้ได้ใช้ได้ นะตาแต้มต่อไปกัน วัดหลุดไปทีนึงแล้วนะเมื่อกี้ อุ๊ย โอ้โห ใหญ่เนี่ย ก็คิดว่าตัวเล็ก ไซส์เดียวกันหมดเลยอะ จังหวะเมื่อกี้ควรตั้งคันสวนนะ โดนเลย มุดถุงเลยครับ ก็อุ๊ยนี่ไง โอ้ยหลุดอีกแล้ว มุดเอา มาติดถุงอะไรก็ได้ แอะ แอะ ลงปุ๊บกัดปั๊บเลยอะ เอาไป ปิ้ว ใช่ตัวนี้ดิตัวที่เห็นนะมันใหญ่กว่านี้ล่ะ กัดใหญ่ด้วยตัวนี้
กัด ใหญ่ด้วยนะ
หลุดไปแล้ว เรียบร้อย ซุกใหญ่ตัวนี้ใหญ่ มีปัญหาคันอ่อนๆนะ <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน หลุดหลายตัวนะหมายแค่ยืนตรงนี้จุดเดียว อ่อนเอง โอเคไม่ได้ ส่งก็จะเป็นอย่างเงี้ย เมื่อกี้คือส่งสายหน่อยนะ คายเหยื่อด้วยประเด็นอะ เป็นไง เริ่มเคี่ยวแล้วเดี๋ยวนี้ มีคายเหยื่อด้วย ไม่ให้ ไม่ส่งแล้วรอบนี้ โอ้มุดอีก ใหญ่นะเนี่ยยังอยู่เลยนะ ทำไงวะ นี่ขนาดไม่ส่งสายมันยังพาไปมุดได้อยู่อ่ะ โอ้ยไปไม่ได้ หลุดไปแล้วมั้ง โอ้ยังอยู่ โอ้หลุดมาแล้ว โอ้ยตัวนี้ก็ใหญ่ ไม่ยกนะยกไม่ได้อ๋อล็อก เข้าตา สิ่งนี้หลุดยากนะ แต่ก็ไม่อยากให้หลุด เซฟหน่อยก็อย่างนี้เลย ฮึบ เนี่ยเหยื่อยางหางคู่ ก็ประมาณ4 ขีด 5 ขีดนะเนี่ยความยาวก็นี่ เกือบศอกอีกแล้วเท่ากันหมดเลย 4-5 ตัวนี่ น่าจะ หลายโลอยู่นะเนี่ยคนนี้ นี่ขนาดกล้องมุมกว้างเหมือนเดิมนี่ เลนส์ปกติก็จะเห็นความบิ๊กของมัน ก็ตามที่เห็นในคลิปเลยนะคันสไลด์ก็ตึงๆงัดนี่ไม่ขึ้นแน่นอนนะติดอะไรต้องล้างเอาอย่างเดียวให้ปลาทาออกนะจะเป็นอย่างนี้เลย ไปฮะ เริ่มเคี่ยวนะ โอ้โห กัดดูขึ้นเลย
กัดดูขึ้น
หลุดไปแล้วมั้ง ชัดเจน เห็นแต่เหยื่อแล้วตอนนี้ <sighs> อีกแล้วครับท่านผู้ชม ครับแล้วก็คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผลงานปลารวมทั้งหมดวันนี้7 แต้มนะนี่ ที่เอาใส่ถุงนะไอ้ที่ปล่อยไปกับที่หลุดไปนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเยอะพอสมควรเยอะมากอ่อนนะช่วงเช้าๆก็อ่อนเลยนะ เพิ่งมาได้ตอนหลังๆแล้วแดดเริ่มออกปลาเริ่มกัดดีนะแต่ถ้าใครสงสัยว่าน้ำอย่างนั้นนะผมทำอะไรนะผมเอาปลาไปทำอะไรผมเอาไปขายนะผมไม่ได้กินเอง แต่จริงๆมันก็กินได้นะเพราะว่า มันต้องขังไว้ประมาณแบบเป็นอาทิตย์เลยแหละที่ให้กลิ่นปลากลิ่นน้ำอะไรมันออกจากตัวปลานะเปลี่ยนน้ำบ่อยๆมันก็กินได้นะแต่ปลามันก็จะผอมลงหน่อยนึงนั่นแหละ ครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TUL Fishing ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะร้อนนะ 11 โมงละ ไปครับบายสวัสดีครับ